ขอต้อนรับสู่หมอภทร Podcast Talk ความรู้สุขภาพลึกและฟรีมีที่นี่
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลงลึกในชุดข้อมูลที่น่าสนใจมากๆชุดหนึ่งนะคะ ที่ว่าด้วยเรื่องอาหารการกิน แล้วก็เอ่อรูปแบบการออกกำลังกายที่เขาว่าอาจจะเข้ากันได้ดีเป็นพิเศษเลยกับคนที่มีเลือดกรุ๊ป O นะคะ ข้อมูลที่เราได้มานี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยค่ะ มีทั้งบทสนทนา มีทั้งคลิปเสียง เราจะมาลองสกัดกันดูนะคะ ว่ามีเกร็ดความรู้อะไรที่โดดเด่น หรือมีข้อสังเกตอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับลักษณะเฉพาะของคนกรุ๊ปเลือดนี้ ตามข้อมูลชุดนี้กันค่ะ
ใช่ครับ เราจะมาสำรวจกันดูว่าข้อมูลชุดนี้เอ่อให้มุมมองหรือตั้งสมมติฐานไว้อย่างไรบ้างนะครับ เกี่ยวกับกลไกทางร่างกายที่เชื่อว่าแบบว่าเฉพาะเจาะจงกับคนกรุ๊ป O ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบย่อยอาหาร การดึงพลังงานมาใช้ หรือแม้แต่การตอบสนองต่อการออกกำลังกายแบบต่างๆนะครับ ตามแนวคิดที่ปรากฏในแหล่งข้อมูลที่เรามี เป้าหมายก็คือการกลั่นเอาเฉพาะประเด็นสำคัญสำคัญออกมา ให้เห็นภาพรวมว่ามีคำแนะนำหรือข้อควรระวังอะไรที่ถูกหยิบยกขึ้นมาบ้างครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะดูข้อมูลส่วนแรกกันเลยดีกว่าค่ะ เรื่องระบบย่อยอาหารนี่แหละค่ะ มีจุดหนึ่งที่สะดุดตามากเลย คือข้อมูลเขาอ้างว่าคนเลือดกรุ๊ป O เนี่ยมีความเป็นกรดในกระเพาะสูงที่สุดเลยนะคะ เมื่อเทียบกับกรุ๊ปอื่นๆ อันนี้จริงเท็จแค่ไหนเราไม่รู้นะคะ แต่ข้อมูลบอกแบบนั้น แล้วก็เชื่อมโยงว่านี่แหละที่ทำให้เหมาะกับการย่อยโปรตีน โดยเฉพาะจากเนื้อวัว
ครับ ประเด็นเรื่องความเป็นกรดสูงในกระเพาะนี่เป็นจุดตั้งต้นที่สำคัญเลยนะครับในข้อมูลชุดนี้ เขาเชื่อมโยงโดยตรงเลยว่า สภาวะที่เป็นกรดเข้มข้นแบบนี้เอ่อมันเอื้อต่อการย่อยสลายโปรตีนจากสัตว์ได้ดีมาก โดยเฉพาะโปรตีนในเนื้อวัว ซึ่งมันจะมีโครงสร้างซับซ้อนกว่า แหล่งข้อมูลถึงกับให้เหตุผลนะครับว่า ถ้าคนกรุ๊ป O ไปกินอาหารที่ย่อยง่ายเกินไป อย่างเช่นโปรตีนจากพืชบางชนิด หรือคาร์โบไฮเดรตเบาๆเนี่ย กรดที่สูงอาจจะไปทำลายคุณค่าทางอาหารบางอย่างไปก่อนที่ร่างกายจะได้ดูดซึมด้วยซ้ำไป การกินเนื้อวัวก็เลยเหมือนเป็นการป้อนโปรตีนที่มันทนทานพอดีกับสภาพแวดล้อมในกระเพาะ แล้วร่างกายก็สามารถจัดการได้ดีที่สุดตามทฤษฎีนี้ครับ
อือหือ ฟังดูมีผลในมุมของข้อมูลชุดนี้นะคะ แต่ในทางตรงกันข้ามเลย ข้อมูลชุดเดียวกันนี้กลับบอกชัดเจนมากว่า คนกลุ่ม O เนี่ยไม่ถูกกับแป้งและน้ำตาล หรือพูดให้ถูกคือร่างกายจัดการกับคาร์โบไฮเดรตกลุ่มนี้ได้ไม่ดีเท่าไหร่ มีเรื่องเล่าประกอบด้วยนะคะ เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของผู้ให้ข้อมูลคนหนึ่งเขาเล่าว่าเคยลองกินไอศกรีมโอรีโอผสมกล้วยปั่น
อ๋อครับครับ
ซึ่งก็คือน้ำตาลกับแป้งล้วนๆเลย ก่อนจะไปเตะฟุตบอล ผลคือไม่มีแรงเลย วิ่งไม่ออก อันนี้น่าสนใจค่ะว่าทำไมข้อมูลถึงเชื่อแบบนั้น
ครับ จุดนี้เป็นอีกประเด็นหลักที่ข้อมูลพยายามจะสื่อเลยนะครับ แนวคิดที่เขาอธิบายไว้คือ เซลล์ของคนกรุ๊ป O เนี่ยตามข้อมูลนี้อาจจะมีการตอบสนองต่อฮอร์โมนอินซูลินได้ไม่ดีเท่าที่ควร คืออินซูลินเนี่ยมีหน้าที่สำคัญในการนำน้ำตาลกลูโคสจากเลือดเข้าสู่เซลล์เพื่อเปลี่ยนเป็นพลังงานใช่ไหมครับ
ค่ะ
พอเซลล์มันดื้อตอบสนองน้อย น้ำตาลก็เข้าไปใช้ได้ยากทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดอาจจะสูงนานกว่าปกติ แล้วร่างกายก็เหมือนขาดพลังงานจากแหล่งนี้ไป การบริโภคแป้งหรือน้ำตาลในปริมาณมากๆ ก็เลยกลายเป็นปัญหาตามมาครับ
อ๋อ พอเซลล์ไม่ค่อยรับน้ำตาล แล้วมันไปไหนต่อล่ะคะ ข้อมูลมีเตือนเรื่องผลกระทบระยะยาวไว้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ข้อมูลเตือนไว้น่ากังวลเลยนะครับว่าหากยังคงบริโภคน้ำตาลหรือแป้งปริมาณสูงต่อไปเรื่อยๆเนี่ยอาจนำไปสู่ภาวะก่อนเบาหวาน หรือพัฒนาเป็นโรคเบาหวานประเภทที่ สอง ได้ในที่สุด เพราะว่าตับอ่อนต้องทำงานหนักเพื่อผลิตอินซูลิน แต่เซลล์ก็ยังไม่ตอบสนองเท่าที่ควร นอกจากนี้การจัดการน้ำตาลที่ไม่ดียังอาจก่อให้เกิดการอักเสบเรื้อรังในระดับเซลล์ ซึ่งส่งผลเสียต่อผนังหลอดเลือดทำให้เกิดการสะสมของคราบไขมันหรือพลัก เสี่ยงต่อภาวะหลอดเลือดอุดตัน และอาจร้ายแรงถึงขั้นเป็นโรคหลอดเลือดสมอง หรือสโตรกได้ ซึ่งเป็นความเสี่ยงที่ข้อมูลชุดนี้เชื่อมโยงคล้ายกับที่เคยกล่าวถึงในกรณีของกรุ๊ป A เหมือนกันครับ
โหฟังดูเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ย ถ้าข้อมูลบอกว่าร่างกายกรุ๊ป O ไม่เก่งเรื่องแป้งกับน้ำตาลแล้วแบบนี้ พลังงานหลักที่ร่างกายควรจะใช้มาจากไหนล่ะคะ แหล่งข้อมูลชี้ไปทางไหนคะ
ข้อมูลชี้ชัดไปที่แหล่งพลังงานทางเลือกอื่นครับ นั่นก็คือโปรตีนและไขมัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสารที่เรียกว่าครีเอทีนแล้วก็ fat นี่คือสิ่งที่ข้อมูลชุดนี้มองเป็นเชื้อเพลิงหลักของคนกรุ๊ป O เลยครับ
ครีเอทีนกับไขมัน ปกติเรามักจะได้ยินว่าคาร์โบไฮเดรตคือแหล่งพลังงานหลักของการออกกำลังกาย ทำไมข้อมูลนี้ถึงเน้น สอง ตัวนี้สำหรับกรุ๊ป O ล่ะคะ
ตามแนวคิดในข้อมูลชุดนี้นะครับ ร่างกายของคนกลุ่ม O ถูกมองว่ามีคุณสมบัติพิเศษ ในการสะสมครีเอทีนฟอสเฟตไว้ในกล้ามเนื้อได้ในปริมาณที่ค่อนข้างสูง ครีเอทีนฟอสเฟตนี้เป็นเหมือนพลังงานสำรองก้อนแรกเลยที่กล้ามเนื้อดึงมาใช้ได้เร็วมากสำหรับการออกแรงหนักๆในช่วงสั้นๆ เช่นการยกของหนักหรือวิ่งเร็ว
อ๋อ ค่ะ
ส่วนไขมันนั้นข้อมูลมองว่าร่างกายกรุ๊ป O สามารถดึงไขมันที่สะสมไว้ออกมาใช้เป็นพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นกัน โดยเฉพาะในการทำกิจกรรมที่นานขึ้นมาหน่อย แต่ไม่หนักมาก หรือแม้แต่ในช่วงพักฟื้น แล้วไขมันก็ไม่ได้ให้แค่พลังงานนะครับ ยังเป็นองค์ประกอบสำคัญของผนังเซลล์ เป็นสารตั้งต้นในการสร้างฮอร์โมนเพศและฮอร์โมนอื่นๆ ซึ่งควบคุมการทำงานแทบทุกระบบในร่างกาย เปรียบเหมือนซอฟต์แวร์เลยทีเดียว การที่ข้อมูลแนะนำให้เน้นโปรตีน ซึ่งให้กรดอะมิโนไปสร้างครีเอทีนและซ่อมแซมกล้ามเนื้อ และก็ไขมัน จึงสอดคล้องกับกลไกการใช้พลังงานที่เชื่อว่าเป็นจุดเด่นของกลุ่ม O ตามแหล่งข้อมูลนี้ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ พอจะเห็นภาพเชื่อมโยงกันมากขึ้น สรุปก็คือตามข้อมูลนี้กรุ๊ป O ควรกินเน้นไปที่เนื้อวัว โปรตีน ไขมัน แล้วเรื่องอื่นๆล่ะคะ มีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมอีกไหม อย่างพวกผักผลไม้หรือใยอาหาร
มีครับ นอกจากโปรตีนกับไขมันแล้ว ข้อมูลก็ยังพูดถึงใยอาหารหรือไฟเบอร์ด้วย แต่แนะนำให้บริโภคในระดับปานกลาง ไม่ควรเกินวันละ ยี่สิบห้า กรัม ซึ่งอาจจะน้อยกว่าคำแนะนำทั่วไปเล็กน้อยนะครับ
อ๋อ ยี่สิบห้า กรัม
ใช่ครับ เหตุผลที่ข้อมูลให้ไว้คือ คนกรุ๊ป O โดยธรรมชาติตามแนวฮิตนี้นะครับ อาจจะไม่ใช่คนที่ชอบกินพืชผักมากนัก โดยเฉพาะกลุ่มธัญพืชหรือ grains ต่างๆ เช่นข้าว ขนมปัง ซึ่งมักเป็นแหล่งคาร์โบไฮเดรตหลัก และมีใยอาหารสูง การจำกัดใยอาหารจึงอาจจะสอดคล้องกับสิ่งที่เชื่อว่าเป็นความชอบหรือความสามารถในการย่อยของคนกลุ่มนี้ นอกจากนี้ข้อมูลยังมีการกล่าวถึงการใช้ตัวช่วยเสริมด้วยครับ เช่น การกินพรีไบโอติก ซึ่งเป็นใยอาหารชนิดพิเศษที่เป็นอาหารให้จุลินทรีย์ดีในลำไส้
อ๋อ ค่ะ
หรือการกินวิตามินรวมหรือสารสกัดจากผลไม้บางชนิด แนะนำให้กินก่อนมื้ออาหารเพื่อช่วยเติมเต็มสารอาหารที่อาจจะขาดหายไปจากการกินที่เน้นโปรตีนกับไขมันเป็นหลักครับ
โอเคค่ะ ชัดเจนเรื่องอาหารการกินตามแนวทางของข้อมูลชุดนี้ ทีนี้พอเราเข้าใจแล้วว่าแหล่งพลังงานหลักที่ข้อมูลเชื่อว่ากลุ่ม O ใช้ได้ดีคือครีเอทีนกับไขมัน แล้วมันส่งผลต่อเรื่องการออกกำลังกายที่แนะนำยังไงบ้างล่ะคะ น่าจะเกี่ยวข้องกันโดยตรงเลยเนาะ
ใช่เลยครับ มันเชื่อมโยงกันอย่างชัดเจนเลย ข้อมูลระบุลักษณะเด่นทางกายภาพของคนกลุ่ม O ไว้ว่า มักจะเป็นคนที่แรงเยอะในลักษณะของพลังระเบิด หรือ explosive power แล้วก็มีความอดทนในแง่ของการใช้พลังงานจากไขมันได้ต่อเนื่อง และแน่นอนคือใช้ไขมันได้ดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วครับ
แรงเยอะใช้ไขมันได้ดี ฟังดูเป็นนักกีฬาได้เลยนะคะเนี่ย แล้วข้อมูลแนะนำกีฬาหรือการออกกำลังกายประเภทไหนที่เหมาะเป็นพิเศษสำหรับคนกรุ๊ป O ล่ะคะ
จากลักษณะเด่นที่ว่ามานะครับ ข้อมูลจึงชี้เป้าไปที่การออกกำลังกายหรือกีฬาที่ต้องใช้พลังระเบิด หรือพละกำลังสูงๆในช่วงเวลาสั้นๆครับ ตัวอย่างที่ยกมาก็เช่น การวิ่งระยะสั้น ร้อย เมตร หรือ สี่ร้อย เมตร ที่ต้องใช้แรงสปรินต์เต็มที่
อืม
หรือการยกน้ำหนักในสไตล์ powerlifting ที่เน้นการยกครั้งเดียวให้ได้น้ำหนักมากที่สุด เช่น ท่า squat bench press deadlift มีการอ้างอิงถึงเพื่อนของผู้ให้ข้อมูลคนหนึ่งที่เป็นกรุ๊ป O แล้วชอบเล่น weight training หนักๆ แนวนี้ ปรากฏว่าทำได้ดี แล้วก็พัฒนากล้ามเนื้อได้เร็วมาก
โห
เหตุผลก็เพราะกิจกรรมเหล่านี้พึ่งพาระบบพลังงาน เอ ที พี พี ซี แหละครับ ซึ่งใช้ครีเอทีนที่สะสมในกล้ามเนื้อโดยตรง สอดคล้องกับที่ข้อมูลเชื่อว่ากรุ๊ป O มีเยอะนั่นเองครับ
แล้วกีฬาที่ต้องใช้ความอึดนานๆ อย่างวิ่งมาราธอนล่ะคะ ข้อมูลว่ายังไงบ้างคะ
อันนี้น่าสนใจมากครับ ข้อมูลบอกค่อนข้างชัดเจนเลยว่า การออกกำลังกายที่เน้นความทนทานยาวนานมาก ๆ หรือ endurance โดยเฉพาะที่ต้องพึ่งพาการใช้พลังงานจากไกลโคเจน หรือกลูโคสที่สะสมไว้เป็นหลักอย่างการวิ่งมาราธอน อาจจะไม่ใช่ทางถนัดหรือไม่เหมาะสมเท่าไหร่สำหรับคนกรุ๊ป O ตามแนวคิดนี้
อ้าวเหรอคะ
ครับ เหตุผลก็ย้อนกลับไปที่จุดเดิม คือร่างกายกรุ๊ป O ถูกมองว่าจัดการกับกลูโคสได้ไม่ดีเท่า การต้องดึงกลูโคสมาใช้หนักๆนานๆ อาจทำให้รู้สึกเหนื่อยล้าได้ง่าย หรืออาจจะไม่ชอบความรู้สึกของการ cardio ต่อเนื่องนานๆด้วยซ้ำ ข้อมูลถึงกับบอกติดตลกเลยนะครับว่า มาราธอนน่ะให้กรุ๊ป A เข้าไปเลย
ฮ่าฮ่าชัดเจนดีค่ะ แสดงว่าข้อมูลนี้ค่อนข้างจะฟันธงเลยว่ากรุ๊ป O เหมาะกับสายพลัง ไม่ใช่สายอึดแบบที่ใช้กลูโคสนะคะ แล้วมีคำแนะนำเรื่องการจัดตารางออกกำลังกายไหมคะว่า ควรจะเน้นอะไรสัดส่วนเท่าไหร่
มีคำแนะนำที่เอ่อค่อนข้างเฉพาะเจาะจงมากครับ ถ้าหากวางแผนจะออกกำลังกาย ห้า วันต่อสัปดาห์ ข้อมูลนี้แนะนำว่าควรจะเน้นไปที่ weight training ทั้ง ห้า วันเลยครับ
ฮะห้าวันเลยเหรอคะ weight training ล้วนๆห้าวันต่อสัปดาห์ทำไมข้อมูลถึงแนะนำแบบนั้นล่ะคะ มันไม่หนักไปเหรอคะ
เอ่อเหตุผลที่ข้อมูลให้ไว้ก็น่าสนใจนะครับ ข้ออธิบายว่า เพราะร่างกายกรุ๊ป O ตามทฤษฎีนี้ มีการสะสมพลังงานในรูปแบบครีเอทีน และไขมันไว้ได้เยอะ เหมือนมีพลังงานอัดแน่นอยู่ การเล่น weight training ห้า วันวันละประมาณ สี่สิบห้า นาที ถึงชั่วโมงนิด ๆ นะครับ จะเป็นการช่วยระบาย หรือใช้พลังงานจากแหล่งที่ร่างกายถนัด คือครีเอทีนกับไขมันออกไปอย่างสม่ำเสมอ ช่วยกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อ และใช้ไขมันได้อย่างเต็มที่ ซึ่งถือเป็นจุดแข็งของคนกลุ่มนี้ตามข้อมูลครับ
อ่าเข้าใจแล้วค่ะ แล้วอีกสองวันที่เหลือในสัปดาห์ล่ะคะ ควรจะพักผ่อนไปเลยหรือมีอะไรแนะนำเพิ่มเติม
สำหรับ สอง วันที่เหลือ ไม่ได้ให้พักเฉยๆครับ แต่แนะนำให้ทำกิจกรรม cardio แบบความเข้มข้นต่ำหรือที่เรียกว่า แอล ไอ เอส เอส
แอล ไอ เอส เอส
ใช่ครับ เช่นการเดินเร็วบนลู่ การปั่นจักรยานแบบสบายๆ หรือว่ายน้ำเบาๆ ต่อเนื่องประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที แนวคิดเบื้องหลังก็คือ การออกกำลังกายแบบ แอล ไอ เอส เอส เนี่ย มันจะไม่หนักเกินไปจนไปกระตุ้นให้ร่างกายต้องพยายามดึงกลูโคสมาใช้มากนัก ซึ่งร่างกายกลุ่ม O ไม่ชอบตามข้อมูลนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
แต่มันจะช่วยค่อยๆ เผาผลาญไขมัน และที่สำคัญคือช่วยเคลียร์หรือระบายกลูโคสส่วนเกินที่อาจจะยังหลงเหลือสะสมอยู่ในร่างกายออกไปอย่างช้าๆ โดยไม่ทำให้ร่างกายเกิดความเครียดมากนัก เพราะอินซูลินก็ไม่ค่อยตอบสนองดีอยู่แล้ว การออกแรงเบาๆต่อเนื่อง จึงเป็นวิธีที่ข้อมูลเชื่อว่าเหมาะสมในการจัดการกลูโคสสำหรับคนกลุ่ม O ครับ
เป็นตารางที่เข้มข้นแล้วก็มีเหตุผลในมุมของข้อมูลชุดนี้นะคะ weight ห้า วัน แอล ไอ เอส เอส สอง วัน ฟังดูครบเครื่องดี แต่เหมือนจะมีข้อควรระวังที่ข้อมูลพูดถึงด้วยใช่ไหมคะ เกี่ยวกับการเน้นใช้โปรตีนกับครีเอทีนมากๆ เห็นมีใช้คำว่าเยี่ยวเหนียวด้วย อันนี้มันยังไงล่ะคะ
ใช่ครับ นั่นเป็นข้อสังเกตและคำเตือนที่สำคัญที่ข้อมูลให้ไว้เลย คำว่าเยี่ยวเหนียวก็เป็นภาษาพูดนะครับ หมายถึงปัสสาวะมีลักษณะข้น หรือมีสีเข้มจัด ซึ่งข้อมูลตีความว่าอาจเป็นสัญญาณว่าร่างกายกำลังพึ่งพาการสลายโปรตีนและครีเอทีน เพื่อมาใช้เป็นพลังงานมากจนเกินไป หรืออาจเกิดจากการขาดน้ำร่วมด้วย
อ๋อ
คือการสลายโปรตีนเพื่อให้ได้พลังงาน หรือกระบวนการ gluconeogenesis เนี่ย มันเกิดขึ้นได้เมื่อร่างกายขาดกลูโคสจริง ๆ หรือออกกำลังกายหนักหน่วงยาวนานโดยมีคาร์โบไฮเดรตไม่พอ ซึ่งกระบวนการนี้จะสร้างของเสียประเภทไนโตรเจนออกมามาก เช่น ยูเรียทำให้ไตต้องทำงานหนักขึ้นในการขับทิ้ง แล้วก็อาจทำให้สภาวะในร่างกายมีความเป็นกรดสูงเกินไป หรือ acidosis ซึ่งไม่ดีต่อสุขภาพในระยะยาวครับ
โอ้เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าถึงแม้ข้อมูลจะบอกว่ากรุ๊ป O ใช้โปรตีนกับครีเอทีนได้ดี แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องตัดคาร์โบไฮเดรตหรือกลูโคสทิ้งไปเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ นั่นคือความสมดุลที่ข้อมูลพยายามจะสื่อออกมานะครับ แม้จะเชื่อว่ากรุ๊ป O จัดการกลูโคสไม่เก่ง แต่ร่างกายทุกกรุ๊ปเลือดยังคงต้องการกลูโคสในระดับที่เหมาะสม โดยเฉพาะสมองที่ใช้กลูโคสเป็นพลังงานหลัก การพึ่งพาโปรตีนกับครีเอทีนอย่างเดียว ไม่ใช่คำตอบแน่ ๆ แล้วก็อาจมีผลเสียได้ การเตือนเรื่องเยี่ยวเหนียว ก็เหมือนเป็นการย้ำว่าต้องรักษาสมดุล ต้องดื่มน้ำให้เพียงพอ แล้วก็อาจจะต้องมีคาร์โบไฮเดรตในปริมาณที่เหมาะสมอยู่บ้าง ไม่ใช่การหักดิบไปเลย ซึ่งปริมาณที่เหมาะสมนั้นอาจจะต้องพิจารณาเป็นรายบุคคลไปครับ
เอาละค่ะ ดิฉันว่าเราได้เจาะลึกข้อมูลชุดนี้กันมาพอสมควรแล้วนะคะ พอจะสรุปภาพรวมที่ได้จากแหล่งข้อมูลที่เรามีได้ว่า แนวคิดที่นำเสนอมาเนี่ย มองว่าคนเลือดกลุ่ม O อาจจะมีลักษณะเฉพาะ คือมีระบบย่อยอาหารที่เหมาะกับโปรตีนและไขมัน โดยเฉพาะเนื้อวัวเพราะมีกรดในกระเพาะสูง แต่ในทางกลับกันก็อาจจะจัดการกับแป้งและน้ำตาลได้ไม่ดีนักทำให้พลังงานหลักมาจากครีเอทีนและไขมัน ซึ่งส่งผลให้เหมาะกับการออกกำลังกายที่ใช้พลังระเบิด ความแข็งแรงเช่น weight training หรือวิ่งระยะสั้นมากกว่าการออกกำลังกายแบบแอโรบิกที่เน้นความทนทานนานๆอย่างมาราธอนค่ะ
ใช่ครับ ประเด็นสำคัญที่ข้อมูลชุดนี้พยายามจะสื่อ คือการทำความเข้าใจสิ่งที่เชื่อว่าเป็นธรรมชาติของร่างกายคนกรุ๊ป O นะครับ ทั้งจุดแข็ง เช่นการย่อยโปรตีน การใช้ไขมัน ครีเอทีน และจุดอ่อน เช่นการรับมือกับน้ำตาล เพื่อนำไปสู่การเลือกกินอาหารและออกแบบการออกกำลังกายที่มันสอดคล้องกับธรรมชาตินั้นๆ ซึ่งข้อมูลเชื่อว่าอาจจะช่วยให้รู้สึกดีขึ้น มีพลังงานมากขึ้น และก็ทำงานหรือใช้ชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ตามศักยภาพของกรุ๊ปเลือดนั้นๆ แต่ก็ต้องย้ำอีกครั้งนะครับว่าทั้งหมดนี้เป็นมุมมองและข้อเสนอแนะจากแหล่งข้อมูลที่เราได้รับมา ซึ่งเป็นแนวคิดเฉพาะทางเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของกรุ๊ปเลือด อาจจะไม่ได้สะท้อนองค์ความรู้ทางการแพทย์ หรือโภชนาการกระแสหลักทั้งหมดเสมอไปนะครับ ควรพิจารณาอย่างรอบด้านครับ
สำคัญบางอย่างจริง ๆ มันอาจจะบอกใบ้อะไรเราได้อีกบ้าง เกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตในด้านอื่น ๆ ของคนกรุ๊ป O เพื่อให้สอดคล้องกับสิ่งที่เชื่อว่าเป็นธรรมชาติ หรือจุดแข็งจุดอ่อนของร่างกายพวกเขาล่ะคะ อย่างเช่นเอ่อรูปแบบการนอนหลับที่เหมาะสม วิธีจัดการความเครียด หรือแม้กระทั่งลักษณะงานที่อาจจะทำได้ดีเป็นพิเศษกับธรรมชาติที่ว่าแรงเยอะแต่ไม่ชอบกลูโคสแบบนี้ อืม เป็นคำถามปลายเปิดที่น่าเก็บไปขบคิดต่อดูนะคะ